กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องHUKEEHABA อรุณสวัสดิ์นะคะกับเช้าที่ยังไม่ได้นอน ถึงอาจจะงงงีบ้างนะคะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและกัน <laughs> มี Lucky Spin เข้ามาใหม่นะคะ เป็น GDRAGON นะคะ ก็เป็น K-pop นะ ฝั่งเกาหลีนะคะ ก็มีชุดเซตสองชุดด้วยกัน ชุดเขาก็ออกจะแบบแนวๆหน่อยนะคะ นอกจากนั้นก็มี emote นะคะ เป็นท่าเต้นมาพร้อมกับเพลง ซึ่งเป็นเพลงดังนะคะ ทั้งสามเพลง ไม่ว่าจะเป็น Home Sweet Home นะคะ Power แล้วก็ท่าสุดท้ายจากเพลง Take Me แล้วก็ยังมี skin ปืนอัปเกรดด้วยนะ เป็น เอ็ม สิบหก นะคะ สามารถสุ่มได้ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเจ็ดโมงเช้านะคะ รางวัลสุ่มครบ อันนี้เป็นอวตาร เป็นรูปหน้าปกอัลบั้มนะคะ ล่าสุดเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมา อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นกรอบรูปนะคะ โอ้ ไม่มีเหรียญนะ มีเหรียญแค่ตอนสุ่มครบ เจ็ดสิบ นะคะ ได้ สี่สิบ เหรียญ สิบ UC นะคะ ครั้งแรกของวัน ตลอดระยะเวลากิจกรรมเนาะ การแลกก็ชุดแดง ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีพวกของอื่นๆอีก โอเค สุ่มกันต่อ สิบ ครั้งนะคะ สามร้อยหกสิบ UC พร้อมยัง ลุย อืม กดข้ามไปนะคะ ข้ามไปเลย ข้ามอีก โอ้ ท่าเต้นมา ไป อ่ะ ท่าอีกท่าหนึ่งมาเป็น power ไป อุ้ย ได้ท้ายด้วย อื้อ ไม่ ท่าซ้ำ ได้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบ เหรียญนะคะ ท้ายได้สองแล้วนะ ท้ายได้สามแล้ว โอ้โห โอเค ท่าครบ ออกแต่ท่า ของอื่นๆน่ะ เฮ้ย อู้ ท่าซ้ำอีกแล้ว โอ้ อะไรวะ ได้ยินเสียงไก่ขันปะ ตอนย้อน โอ้ ท่า ท่าซ้ำอ่ะ อืม แต่ก็ยังดีก็ถือว่าดี ถ้าออกบ่อยนะ เพราะว่าได้เหรียญเยอะนะคะ สามสิบ เหรียญ มี เอ็ม สองสี่ ด้วยเหรอ ไม่ทันได้มองเลย ของข้างใน สองร้อยผ่านไป เอ็ม สิบหก ไม่ได้กดดูเลยเนาะ เออ สีสันนะคะ เอฟเฟกต์ยิง คิวฟีดสวยดี เออ ชุดอยู่ไหน ได้สักชุดหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวที่เหลือไปแลกเอา เพราะว่าเหรียญมีเยอะละ เดี๋ยวเรามาดูสรุปนะว่า จะได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะ ตอนนี้สองห้าหนึ่งนะคะ ขอไปกดดูท่าเต้นหน่อยนะ สามท่า ว่าแต่เสียงเพลงนี่มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เหมือนกับตอนที่ทำคลิปของ แบล็คพิงค์ นะ ปิดรายได้ฉ่ำเลยนะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์เพลง ป่ะ ลุยกันต่ออีกนิดหนึ่ง โอ้โห ปืนซ้ำ ได้เหรียญห้าสิบ เฮ้ย นึกว่าจะไม่มา เออ พอ พอเลย อีกชุดหนึ่งแรก หรือยังไง ต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อออก อืม เหรียญ เหรียญออก อืม อู้ อู้ เพิ่งได้เหรอ เอ็ม สิบหก อ่ะ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เอ็ม สิบหก ออกนะคะ กดรับของรางวัลสุ่มครบ รวมๆแล้วเนี่ย สุ่มไป สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ กี่ ยู ซี ประมาณหมื่นมา สรุปเสียไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยู ซี นะคะ ได้เหรียญอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ อันนี้คือรวมกับรางวัลสุ่มครบอีก สี่สิบ เหรียญแล้วนะ แลกเลยนะคะ จบ เดี๋ยวก็ไปสุ่ม สิบ ยู ซี นะกระทะยังไม่ได้นะคะ มีใครสุ่มไปแล้วบ้าง หน้าเขาแบบเหนื่อยๆนะ หน้าแบบง่วงๆอ่ะ อืม หมายถึงพี่อ่ะ ง่วง ง่วงมากเลย ตาจะปิดอยู่แล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ